ได้สร้างอิหยังหลายอย่างเลย 10 ปี เจดีย์เฮาก็ได้สร้าง วิหารเฮาก็ได้สร้าง ศาลาเฮาก็ได้สร้าง 10 ปีครับ สิ่งสำคัญตลอดระยะเวลา 10 ปี สิ่งหนึ่งที่เฮาได้ยิน สิ่งหนึ่งที่เฮาได้ฟัง สิ่งหนึ่งที่เฮาได้สัมผัส สิ่งที่ครูบาบอกเสมอคือเป้าหมาย เป้าหมายในการเฮ็ด เป้าหมายในการทำ เป้าหมายในการสร้าง ที่สุดของชีวิตของการเกิดเป็นมนุษย์ เว้าย้ำอยู่เสมอว่าที่สุดของความเกิดเป็นมนุษย์ ตั้งเป้าตั้งหมาย ตั้งจุดที่เกิดเป็นมนุษย์ ตั้งเป้าหมายให้มันเด่นชัด เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์ อย่าเกิดมาใช้ชีวิตไปลอยๆ คนใช้ชีวิตไปลอยๆ เหมือนสัตว์เดรัจฉาน เพิ่นว่าคนเฮาอย่าใช้ชีวิตเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน ใช้ชีวิตมันต้องมีเป้าหมาย มนุษย์ต้องรู้ว่าเป้าหมายสูงสุดของความเป็นมนุษย์อยู่หม่องใด บ่แม่นว่าเกิดมาแล้วใช้ชีวิตลอยๆ เหมือนสัตว์เดรัจฉาน หาอยู่หากินสืบมื้อไป กินข้าวนอนหลับตื่นหาอยู่หากิน เฮาน่าจะบ่ได้แตกต่างหยังจากสัตว์เดรัจฉานเลย เฮาเกิดมาพ้อพระพุทธ เกิดมาพ้อพระธรรม เกิดมาพ้อพระสงฆ์ เฮาต้องมีเป้าหมายอันสูงสุด เป้าหมายอันเด็ดเดี่ยว มนุษย์ ที่สุดของความเกิดเป็นมนุษย์คืออิหยัง ที่สุดของความเกิดเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าบอกว่ามันสามารถแยกแยะดี สามารถแยกแยะชั่ว สามารถแยกแยะถูก สามารถแยกแยะผิด การแยกแยะถูก แยกแยะผิด แยกแยะดี แยกแยะชั่วได้ มันเป็นหยัง มีประโยชน์อิหยัง มันจะมีประโยชน์เฮ็ดให้สามารถเฮาพ้นทุกข์ เฮาสิได้เลือกสร้างเหตุปัจจัยแห่งความสุข เหตุปัจจัยแห่งความสุขคือทาน ศีล ภาวนา จะเป็นเหตุปัจจัยแห่งความสุข นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นแนะนำไว้ แล้วบุคคลใดปฏิบัติไปสู่เส้นทางแห่งความสุข พอกพูนสติ พอกพูนปัญญา พอกพูนเหตุแห่งความสุขสืบเนื่องต่อไป ต่อไป ต่อไป เดี๋ยวเขาก็จะได้เข้าสู่เส้นทาง ไอ้เป็นเส้นทาง เพิ่นเอิ้นว่าเส้นทางแห่งบรมสุข เป็นสุขที่ยาวนาน เป็นสุขที่บ่มีประมาณ เป็นสุขในตลอดกาล เพิ่นว่า นี่ล่ะคือเป้าหมายสูงสุดของความเป็นมนุษย์ อยู่สวนธรรมส่องใจ ครูบาบอกเสมอว่า เส้นทางของการเดินทาง ครูบาประกาศ ครูบาบอก ครูบาสอนตลอด นี่คือเป้าหมายที่เด่นชัดของครูบา คือบอกสอนทุกคนให้เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ให้เป็นไปเพื่อสู่ปฏิบัติเพื่อไปสู่ความหลุดพ้น นี่คือเป้าหมายสูงสุดแห่งเป็นของสวนธรรม แล้วเฮาท่านทั้งหลายเด้ มาซอยกัน มาตั้งเป้าหมายในชีวิตให้กับเจ้าของ แล้วเฮาสิได้เดินหน้าไปสู่เป้าหมายอันสูงสุดของการเกิดเป็นมนุษย์ร่วมกัน จะบอกจะสอนอยู่เสมอว่าอย่าเป็น ว่าอย่าไปเปิดโอกาส อย่าไปเปิดโอกาสให้แก่แต่พญามารอย่างเดียว เฮามาเวียนว่ายตายเกิด อย่าเป็นบ่าว อย่าเป็นทาสแต่พญามาร ให้มาเปิดโอกาสให้เจ้าของได้เข้าสู่เส้นทางแห่งการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ นั่นคือเส้นทางแห่งพระ พระกับมารเพิ่นสู้กัน พระพุทธเจ้าเพิ่นชี้เส้นทางไว้ให้เฮาแล้ว บุคคลใดอยากเป็นผู้ประกาศ บุคคลใดอยากเป็นผู้ประกาศถ่ายทอดบอกสอน หรือว่าอยากปฏิบัติบูชาแก่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า จงเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าจะทาน ศีล ภาวนา เป็นไปเพื่อละกิเลสตัณหาในหัวใจเฮา เป็นไปเพื่อการละความยึดถือโตยึดถือตน นั่นผลทาน ศีล ภาวนาจึงจะสัมฤทธิ์ผล บุคคลใดให้ทาน บุคคลใดรักษาศีล บุคคลใดภาวนา เป็นไปเพื่อการละความยึดถือโต ละความยึดถือตน ละความยึดถือกาย ละความยึดถือใจ ละความยึดถือว่าโตกูของกูได้ บุคคลนั้นเอาทาน ศีล ภาวนา ไปเฮ็ด ไปก่อกำเนิดเกิดประโยชน์แก่จิตใจเจ้าของ นี่แหละคือสิ่งที่เฮาสมควรเฮ็ดให้เกิดในการเข้ามาสู่เส้นทางของพระพุทธศาสนา จงมีเป้าหมายให้เด็ดเดี่ยว จงมีเป้าหมายให้ตั้งมั่น จงมีเป้าหมายให้เจ้าของ เส้นชัยเจ้าของให้ไปสู่เส้นทางสู่ความพ้นทุกข์ หาเป้าหมายในชีวิตของเจ้าของให้มันพ้อ ถ้าเฮาหาเป้าหมายสูงสุดของความเกิดเป็นมนุษย์บ่พ้อ เฮาจะใช้ชีวิตเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานเกิดมาใช้กรรม ถ้าเฮาบ่ฮู้จักแยกแยะดี แยกแยะชั่ว แยกแยะถูก แยกแยะผิด เฮาสิเหมือนสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่าหยังว่าติ สัตว์เดรัจฉานมันก็เกิดมาใช้กรรม หาอยู่หากินไปมื้อๆ เพิ่นว่าเกิดมาใช้กรรม เฮามาเป็นมนุษย์ฮู้จักแล้วว่าอันใดดีอันใดชั่ว เฮาก็มาสั่งสมเอา บุญกุศลเป็นเหตุแห่งความสุข เฮาก็มาสร้างเอา เฮ็ดเอา บาปอกุศลเป็นสิ่งที่บ่ดี เป็นสิ่งที่บ่งาม เฮาก็ปฏิบัติเพื่อละเอา เป้าหมายสูงสุดของการเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล ก็คือเป้าหมายเพื่อให้เฮาฝึกจิตฝึกใจเจ้าของไปยับยั้งชั่งใจจากสิ่งที่บ่ดีบ่งาม นี่ล่ะคือสิ่งที่เฮาควรตั้งเป้าหมายให้มันเป็นเป้าหมายสูงสุดของการเกิดเป็นมนุษย์ หาเป้าหมายให้มันพ้อ เพราะว่าบุคคลใดหาเป้าหมายพ้อแล้ว จะเป็นการเดิน จะเป็นการแล่น จะเป็นการเฮ็ดอิหยังไปก็ตาม บ่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนา ก็ให้มันเป็นไปเพื่อสู่เป้าหมาย ภพแล้วภพเล่า ชาติแล้วชาติเล่า จักมื้อหนึ่งเฮาก็สิได้เข้าสู่ประตูมรรคผลนิพพาน อันชื่อว่าบรมสุขบ่มีประมาณ จักมื้อหนึ่งมันก็ต้องฮอด แต่เฮาต้องตั้งเป้าหมายไว้ให้มันเด็ดเดี่ยว ถ้าเป้าหมายอยู่สูงเฉียดฟ้า การเฮ็ดการปฏิบัติทานศีลภาวนาก็เหมือนการตอกเสาเข็ม ยิ่งตอก ยิ่งอยากสร้างตึกสูงส่ำใด เฮาก็ต้องตอกเสาเข็มให้ลึก พอที่จะประคับประคองให้เฮาได้สร้างตึกได้สูงได้ส่ำนั้น การมีชีวิตอยู่เป็นไปมื้อหนึ่งคืนหนึ่ง จงเป็นไปเพื่อการรักษาศีล จงเป็นไปเพื่อการภาวนา จงเป็นไปเพื่อการตอกย้ำศรัทธาให้เชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตอกย้ำศรัทธาให้เชื่อมั่นในการปฏิบัติเพื่อออกจากการเวียนว่ายตายเกิดให้มันได้ นี่คือมื้อหนึ่งคืนหนึ่ง จงให้มันเป็นไปเพื่อฝังความเชื่อมั่น ฝังใจ ฝังศรัทธาให้เชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันบ่มีประมาณ อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ เพิ่นว่าคุณพระพุทธเจ้าบ่มีประมาณ ฉะนั้นแล้วเฮาเป็นไปในแต่ละมื้อ ให้เชื่อมั่น ให้ศรัทธาในคุณอันบ่มีประมาณขององค์ ของไตรสรณคมของเฮา ให้ตอกให้ย้ำ เพื่อเฮาจะได้ไปอยู่หม่องสูงเฉียดฟ้า หม่องที่จะบ่มีไอ้ความทุกข์ บ่ต้องมีภพ บ่มีชาติ บ่ต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป มื้อหนึ่งคืนหนึ่งเฮาต้องหาเป้าหมายเจ้าของ แล้วปฏิบัติเพื่อไปให้ฮอด อยากเป็นเศรษฐี อยากเป็นมหาเศรษฐี อยากเป็นพระราชา อยากเป็นพระมหาจักรพรรดิ ถ้าเมื่อมีเวลาก็ย่อมไปฮอด ตอนนี้เฮามีเวลาที่จะปฏิบัติเจ้าของออกจากความพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าบอกว่าบ่เกิน 7 วัน บ่เกิน 7 เดือน บ่เกิน 7 ปี เฮาก็จะได้เข้าสู่ความพ้นทุกข์แน่นอน นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ ขอแค่เฮามีศรัทธา ขอให้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์พร้อม เฮาย่อมไปฮอด เฮาย่อมไปถึงธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลใดปฏิบัติเพื่อเห็นความจริงของกาย บุคคลใดปฏิบัติเพื่อเห็นความจริงของใจ บุคคลนั้นย่อมมีโอกาสเข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมของพระพุทธเจ้าบ่แม่นธรรมที่ยาก ธรรมของพระพุทธเจ้าบ่แม่นธรรมที่สลับซับซ้อน ธรรมของพระพุทธเจ้าคือความจริง เกสา โลมา ทันตา นขา ที่เฮาท่อง เนื้อหนัง เอ็น กระดูก ปอด ตับ ม้าม ไต หัวใจ อาการ 32 ที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในสากลร่างกายของเฮา แยกออกมาเป็นส่วนๆๆ แล้วเป็นแค่ดิน เป็นแค่น้ำ เป็นแค่ลม เป็นแค่ไฟ แยกออกมาแล้วบ่มีผู้ใดอยู่ในดิน บ่มีผู้ใดอยู่ในน้ำ บ่มีผู้ใดอยู่ในลม บ่มีผู้ใดอยู่ในไฟ บ่มีผู้ใดเป็นเจ้าของดินน้ำไฟลม บุคคลใดมีความอุปาทานยึดมั่นถือมั่นในดินน้ำไฟลม เขาก็ย่อมทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกข์ภพแล้วภพเล่า ทุกข์บ่มีมื้อจบ บ่มีมื้อสิ้น จงมองให้เห็นความจริงของร่างกาย ว่าร่างกายอันนี้บ่แม่นของของเฮา ร่างกายอันนี้เป็นของเสื่อมสลายไปบ่มื้อใดก็มื้อหนึ่ง ร่างกายอันนี้เต็มไปด้วยเจ้าเข้าเจ้าของ คือดินน้ำไฟลม เขาก็เป็นเจ้าของของเขาอยู่แล้ว มีแต่เฮาไปหลงยึดเอาว่าเขาเป็นเฮา เขาบ่เคยคิดว่าเขาเป็นเฮา ดินอยู่ในหมาก็เป็นหมา ดินอยู่ในวัวในควายมันก็เป็นวัวเป็นควาย ดินอยู่ในต้นไม้มันก็เป็นดิน มันบ่เคยคิดว่ามันเป็นอิหยัง มันก็เป็นดินอยู่วันยังค่ำ ดินก็เป็นดิน น้ำก็เป็นน้ำ ลมก็เป็นลม ไฟก็เป็นไฟ แต่ว่าเฮาต่างหากไปหลงยึดเอาว่าเขาเป็นเฮา เฮาก็เลยทุกข์บ่ฮู้จักจบจักสิ้น นี่คือธรรมที่พระพุทธเจ้าบอกว่าบุคคลใดพิจารณาเห็นความจริงดังนี้แล้ว เขามีโอกาสที่จะเลื่อน ที่จะเคลื่อน ที่จะไหลเข้าไปสู่เส้นทางแห่งอริยมรรคมีองค์แปด เส้นทางแห่งความพ้นทุกข์ได้แน่นอน เมื่อพิจารณาลงไปเห็นว่ากายเป็นดิน เป็นน้ำ เป็นลม เป็นไฟ พิจารณาลงไปเห็นความจริงของใจ ใจนี้เป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอน ใจนี้เป็นของกลับกลอก ใจนี้เป็นของปิ้นป้อนกะล่อน บ่ฮู้จักจบจักสิ้น เป็นหยังว่าที่เดี๋ยวก็สุข เดี๋ยวก็ทุกข์ เดี๋ยวก็โลภ เดี๋ยวก็โกรธ เดี๋ยวก็หลง เดี๋ยวก็พอใจบ่พอใจ มันแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาจั่งซั้น เฮาสิไปเอาแก่นสารหยังกับมัน อยากสุขก็บ่ อยากสุขมันก็กลับทุกข์ อยากพ้นทุกข์มันก็แฮ่งทุกข์ตรอมตมยิ่งกว่า บ่บังคับบัญชามันบ่ได้ อยากให้มันสุขมันก็สุขบ่สุข อยากให้มันทุกข์มันแฮ่งทุกข์หลายกว่าเก่า นั่นล่ะคือสิ่งที่เฮาบังคับบัญชามันบ่ได้ เอาแน่เอานอนกับมันบ่ได้ เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวโลภ เดี๋ยวโกรธ เดี๋ยวหลง เดี๋ยวพอใจ เดี๋ยวบ่พอใจ นี่ล่ะคือจิตความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของใจ ใจก็บ่เที่ยง กายก็บ่เที่ยง เป็นหยังเฮาบ่คือใช้เวลาในการปฏิบัติเพื่อเรียนรู้มัน ให้มันเกิดความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในกาย เบื่อหน่ายในใจ นี่แหละคือเป้าหมายสูงสุดของการเข้ามาในวัด เข้ามาในวา เข้ามาในสู่พระพุทธศาสนา เฮาบ่ได้เข้ามาเล่น เฮาบ่ได้เข้ามาม่วน เฮาบ่ได้เข้ามาสนุกสนานเฮฮา เฮาเข้ามาเพื่อเรียนรู้ความจริงของกายของใจ เพื่อมื้อหนึ่งเฮาจะได้เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายแล้วเฮาสิได้คลายความกำหนัด พระพุทธเจ้าบอกว่าบุคคลใดเห็นความบ่เที่ยงของกาย บุคคลใดเห็นความบ่เที่ยงของใจ บุคคลใดเห็นความบ่เที่ยงของโลก ว่าโลกใบนี้บ่มีอิหยังอิงอาศัยได้ แม้แต่ขุนเขาว่าหน่วยบักใหญ่ ฝนตกชะล้างมื้อหนึ่งมันก็ย่อมเสื่อมสลาย มันก็ย่อมไหลลง แม้แต่โลกใบนี้จักมื้อหนึ่ง มันก็เป็นเพียงแค่เถ้าธุลีล่องลอยอยู่ในกลางนภาอากาศ โลกเฮาใหญ่ๆ จักมื้อหนึ่งมันก็เป็นกายแค่เม็ดฝุ่นละอองล่องลอยอยู่ในอากาศ บ่มีอิหยังเที่ยงแท้แน่นอน บ่มีอิงอาศัยอิหยังได้ เห็นว่าโลกใบนี้ทั้งโลกก็เต็มไปด้วยทุกข์ กายอันนี้ก็เต็มไปด้วยทุกข์ ใจอันนี้ก็เต็มไปด้วยทุกข์ บ่มีอิงอาศัยอันใดได้แน่แท้แน่นอน บุคคลใดเห็นความจริงของกาย บุคคลใดเห็นความจริงของใจ บุคคลใดเห็นความจริงของโลกใบนี้ ว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัว ไม่มีตน บุคคลนั้นย่อมเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัด คลายกำหนัดจิตก็หลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นเขาก็ย่อมรู้ว่าเขาหลุดพ้น นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าพยายามบอก พยายามสอน พยายามแนะ พยายามนำเฮา ให้เฮาเบื่อ ให้เฮาหน่ายในความมีกายมีใจ ให้เฮาเบื่อเฮาหน่ายความสุขทางโลก เฮาสิได้เข้าไปสู่ความสุขทางธรรมจักเทื่อหนึ่ง นี่ล่ะ จงพิจารณาใคร่ครวญตรึกตรองตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ อย่าให้วันคืนล่วงไปล่วงไปโดยที่เฮาบ่ได้อิหยังจากการเข้ามาสู่วัดสู่วา เข้ามาสู่พระพุทธศาสนา เข้ามาสู่ธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นว่า บุคคลใดเกิดมาเป็นมนุษย์ บุคคลใดเกิดเป็นมนุษย์แล้วได้พ้อพระพุทธ ได้พ้อพระธรรม ได้พ้อพระสงฆ์ ได้พ้อสิ่งที่มันดี ได้พ้อสิ่งที่มันงาม เขาสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาโดยบ่ได้เกิดในประเทศบ่อันควร เกิดมาแล้วในประเทศอันควร หาอยู่หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของโดยที่บ่ต้องไปเบียดเบียนผู้อื่นได้ นั่นคือสิ่งที่ประเสริฐ นั่นคือสิ่งที่เลิศ นั่นก็เป็นสิ่งที่หาได้ยากในการเกิดเป็นมนุษย์ บัดนี้เฮาเกิดในประเทศอันควร เกิดมาแล้วหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของได้ เกิดมาแล้วมีธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พอให้เฮาได้แยกแยะดี แยกแยะชั่ว แยกแยะถูก แยกแยะผิดได้ เป็นหยังเฮาคือบ่ปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงที่สุดแห่งความดีของหัวใจเฮา เป็นหยังคือบ่ปฏิบัติให้ถึงที่สุดแห่งปัญญาที่เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์ เฮ็ดซามมันยังมีโอกาส ปฏิบัติยามยังมีเวลา ก่อนที่เฮาจะละจากโลกนี้ไป ความตายแขวนคอทุกบาทย่าง หายใจเข้าบ่หายใจออกก็ตาย หายใจออกบ่หายใจเข้ามันก็ตายแล้ว ชีวิตเฮาก็ส่ำนั้น ชีวิตเป็นของน้อย เกิดมาเพื่อตาย เกิดมาเพื่อเสื่อมสลายลงไปสู่กองดินกองน้ำกองลมกองไฟ ร่างกายอันนี้เหมือนยืมเขามา ยืมดิน ยืมน้ำ ยืมลม ยืมไฟ จักมื้อหนึ่งเฮาก็ต้องส่งคืนเขา เป็นหยังเฮาคือบ่เอาแขน เอาขา เอาเหื่อ เอาแฮงเฮามาปฏิบัติบูชาแก่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นหยังเฮาคือบ่มาปฏิบัติบูชาแก่ธรรมคำสอนเพิ่น การปฏิบัติบ่ได้เป็นไปเพื่อคุณของสิ่งอื่น เป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่เฮา ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้ เป็นหยังเฮาคือบ่เล็งเห็นคุณอันนี้แน่ เฮาสนุกสนานแต่บ่กับการเวียนว่ายตายเกิด พระพุทธเจ้าบอกว่า บุคคลใดเมื่อยังเห็นวัฏสงสารนี้ว่าเป็นเรื่องโหดร้าย เป็นเรื่องน่ากลัว เขาสิตั้งใจปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าบอกว่าวัฏสงสารอันนี้เต็มไปด้วยเปรต สัตว์เดรัจฉาน อสุรกาย สัตว์นรก เต็มไปด้วยหม้อนรกที่กลืนกินสัตว์ทั้งหลายอยู่บ่ฮู้จักจบจักสิ้น น่าหวาดน่ากลัว เกิดเป็นเปรต เปรตแล้วก็เกิดเป็นสัตว์นรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นอสุรกาย เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก เวียนแล้วเวียนอีก ภพชาติกว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ มันน่ากลัวยิ่งนัก ถ้ารู้ว่าวัฏสงสารน่ากลัวขนาดใด เฮาทั้งหลายเป็นหยังคือบ่ปฏิบัติเพื่อออกจากวัฏสงสารนี้แน่ อย่าพากันม่วน อย่าพากันยิ้ม อย่าพากันเพลิด อย่าพากันเพลิน อย่าพากันสนุกสนานจนลืมธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า จนลืมการปฏิบัติเพื่อปล่อยวางความยึดถือจากสิ่งที่เจ้าของมี จากสิ่งที่เจ้าของเป็น อย่ามัวแต่ทะเยอทะยานอยากได้ อยากมี อยากเป็น จนลืมธรรมคำสอน จนลืมคุณงามความดีในหัวใจที่เฮา ได้เฮาเกิดมา มีความดีติดโตซุคน มีกรรมติดโตซุคน แต่ว่าเป็นใดเฮาสิปฏิบัติให้ความดีของเฮา มันพรั่งพรูหัวจิตหัวใจเฮา คิดถึงยามใด ระลึกถึงยามใด มันสามารถไปชะล้างบาปอกุศลได้ เพิ่นว่าขี้โคลนขี้ตมก็เกิดจากการน้ำผสมกับดิน น้ำเมื่อมันน้อย มันบ่หลาย มันก็บ่สามารถชะล้างสิ่งสกปรกออกจากแขนจากขาเฮาได้ บาปอกุศลที่มันอยู่กลืนกินหัวใจให้เฮาก็คือกัน มันบ่สามารถชะล้างออกไปได้ ถ้าความดีนั้นบ่มากพอ บ่เพียงพอ เฮาจงปฏิบัติความดีนั้นให้มาก เพื่อไปชะล้าง เพื่อไปลดละวิบากกรรมทั้งหลายของเฮาออกจากวัฏสงสาร ออกจากชีวิต ออกจากหัวใจเฮา นั่นล่ะ จงพากันตั้งใจปฏิบัติ จงพากันตั้งใจทำ ซ่ามันยังมีเวลา ซ่ามันยังมีโอกาส ก่อนที่มัจจุราชแห่งความตายจะมากลืนกินชีวิตเฮา เดี๋ยวเฮาสิไปเริ่มต้นใหม่ จักสิได้พ้อพระพุทธศาสนา หรือสิบ่ได้พ้อพระพุทธศาสนา เมื่อมีโอกาสแล้ว จงปฏิบัติยังคุณของเจ้าของให้มันได้ดีที่สุดก่อนมันจะตาย ยังความประเสริฐคือความเป็นมนุษย์ให้มันได้ดี ให้มันได้งามที่สุด เอาเหื่อเอาแฮงมาปฏิบัติให้มันดีมันงาม จนถึงที่สุดแห่งธรรม ตามเวลา ตามกาล ตามเวลา ตามโอกาส จงมีเวลา ถ้ามีเวลา ถ้ามีโอกาส ก็เฮ็ดให้มันเต็มที่เต็มกำลัง ก่อนร่างกายอันนี้จะดับสูญสู่ความดิน สู่เป็นดินเป็นน้ำ เป็นลมเป็นไฟ อ่ะ ฝากไว้เด้อ สาธุ ฝากไว้ ฝากไว้ มื้ออื่นวันพระพร้อม แม่นบ่ เพิ่นได้ยินเพิ่นว่า มื้ออื่นวันพระ แล้วมื้ออื่นก็สิครบรอบ 10 ปี สวดธรรมส่องใจเฮา เฮาก็ปฏิบัติ เฮาก็ได้เฮ็ดมา 10 ปีแล้ว แล้วก็มีผ้าเด้อ ผู้ใดจะเขียนชื่อ ฝากชื่อฝากเสียงใส่ผ้าไว้ ผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพผ้า ไปรับหน้าที่ผ้าเขาเด้อ ผู้ใดจะเป็นเจ้าภาพผ้า หาเจ้าภาพผ้าซอยกัน ไปเฮ็ด จะได้ไปห่มผ้าพระธาตุ เพราะวันที่ 12 กับวันที่ 13 นี่แหละสิออกเดินทาง เบิ่งก่อน แล้วสิแจ้งเทื่อหนึ่ง เบิ่งความเหมาะสมก่อน สิเดินทางไปมื้อใด เดี๋ยวไปเบิ่งการเบิ่งงานในวัดในวาก่อน เดี๋ยวสิเฮ็ด เดี๋ยวมื้อนี้ว่า